นี่คือวันของเรา นี่คือที่ที่เราสู้ นี่คือตู้กาชาของเรา
พวกเราจะไม่หลุดเรต
เย้ จำวันนี้ไว้ให้ดี ท่านเฮอร์ต้าน่ะ ต้องมีในไอดีของเรา
เปิดกาชาครับวันนี้ มา เฮ้ยอะไรอ๋อ skin ใหม่ อุ้ยสวย มาเอาเฮอร์ต้าอัญเชิญก่อนเลย เอาหุ่นอัญเชิญตัวจริงมา อุ้ยของฟรีว่ะ รับรับหมด อุ้ยแจกเยอะไปฮะ มาครับ โอ้โห เกียรติยศ Battle Pass ครับ เติมหมดเลย ไม่สน ลูกโปสวย เอาหมด นี่ตั้งก่อนเลย อ่า เปิดคูเปิดคูวันนี้หนึ่งโลมา ออกไหม ไม่ออก ออกก็บ้าแล้ว มาของจริงครับ มาแล้ว กด ตึบ มา เย่ ออกไหม เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย กดมาก็มาเลยครับผม โอ้โห เอากระตุกกระตุกโอ้โทรศัพท์ผม เอาไม่เป็นไร มาทองครับผม โอ้โห มาโอ้ย ออกเร็วด้วย โอ้โห
It was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details.
อื้อหืองดงามเหลือเกินท่านคนนี้ สองเปล่าแอตตาหนึ่งมา ทองสองไหม เหมือนจะไม่นะครับ โอ้ไม่ออกว่ะ ไม่เป็นไร มาประจำตัวต่อครับ มากดย่า <coughs> จะออกหรือไม่โอ้ไม่ออกว่ะ สองมา ไม่ออกเว้ย แรงหมดครับ มา มันต้องมีครับวันนี้ ไม่ลงไม่รอ ไม่ฟงไม่ฟาร์มแล้ว วันนี้ต้องได้ครับ นี่เติมก่อนเลย ใส่เลยครับผม โอ้โห เติมสดๆอย่างนี้เลยครับ มา ต่อ ไม่ออกเว้ย เฮ้ย ยัง ออกไหม ออกไหม เฮ้ย มาวะเฮ้ย โอ้เร็วอยู่นะ ไม่ลึกด้วย หรือเปล่าวะ เมื่อกี้ไม่ได้นับ ช่างมันเถอะ แต่ออกแล้วผม โอ้โห มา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  สองสองไหม ไม่สองหรอก เฮ้ย มาแล้ว เย้
It was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details.
โอ้แล้วไม่หลุดด้วยครับ โอ้โห สุดจัดประหลาดบอก มาเจต่อมา ต้องได้ครับ ได้ป่ะไม่รู้ เอ้ย ไม่ออกว่ะ ไม่ออกอีกแล้ว กลัวอย่างเดียวคือกลัวหลุดเนี่ยแหละครับ <laughs> ออกไหม ไม่ออก เฮ้ย
まま昇格してみて。
มาเต็มแล้วนี่เลเวลแปดสิบ นี่ฟูเลยฟูเลย ผมก็ปั้น นี่จัดทีมมาเลย มาท่านเฮอร์ต้าก่อนลำดับหนึ่ง ชึบ แล้วก็หุ่นของเธอ โรบินมา ไม่มีแบทแมนนะครับ มีแต่โรบินครับ เอาเวนเจอรีนครับ เอื้อมา มาแล้ว ครบทีมครับ นี่แหละทีม follow up ของผมเป่ยเซียวหลุด <laughs> เอาทีมนี้มาเล่นก็ได้ อุ้ยสวยน่ารักหน้าคอมเมนต์เลย มาต่อครับผม โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ไม่ออก ท่านเจนไม่ออกว่ะ เจนไม่ออก ถ้าไม่ออกจะเอาอะไรกินครับผม โอ้ <laughs> นี่ผมก็กดมานานแล้ว นี่คือเติมมารอบหนึ่งครับ ผมลืมอัดคลิปครับ มากดต่อดีกว่า ห้าสิบโลครับ ออกไหม เฮ้ย มาวะ เฮ้ย ต้องมาลุ้นอีกว่าหลุดหรือไม่หลุด รีรันนี่เสียงหลุดจัดๆเลยครับผม มา อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ นี่ออกแล้วเหรอ <laughs> ออกบ่อยยัง
It's the biggest piece of dog shit that I have ever heard.
ไม่ได้ว่ะ หลุดแล้วไงอ่ะ นี่ หลอกตัวเองครับ <laughs> ตัดไปขำไป <laughs> นี่ มาแล้วแต่ของผม ผ่านอนุรักษ์ตามเนื้อเรื่องครับ นี่ J A D E มา โอ้โห
O I I A I O I I A I O I I A I O I I I.
เจไม่ออกเอา ท่านเฮอร์ต้าก็ได้ โอ้ท่านนี้ก็ลึกเอาเรื่องนะ ไม่รู้จะพูดอะไร รอลุ้นอย่างเดียว เติมต่อดีกว่า อืม มันต้องได้ เจเมียว เอา อี หนึ่งก็ได้ การันตีกันอันนี้ ไปกดเจ ไอ้กดเฮอร์ต้า เทิร์ด ท่านเฮอร์ต้าดีกว่า โอ้ลิ้นมัวละ โอ้ ออกเหอะ ต้องเติมอีกแล้ว สองโล มา ออกหรือไม่ แอตตา ต่อให้อีกโล ไม่ออกว่ะ อ่า แอตตาให้มาโลนึงครับ มา เติมอีกแล้ว เติม ไม่ได้ มันต้องมี สิบโล ออกไหม ยังไม่ออกอีกเหรอ ยังไง เอาอย่างอีก เอ้ยแอตตาใหม่ก็ แอตตาต่อชีวิต มาหนึ่งโล ออกหรือไม่ กดต่อมา ไม่ skip ด้วยมา มา มันลุ้นดีกว่ามา จะออกหรือไม่ออกมา เฮ้ย มาว่าเฮ้ย แอตตา เอาเรื่อง แอตตาของจริง โอ้ไม่ต้องลุ้นเลยว่าหลุดหรือไม่หลุด โอ้มันมันหลุดแล้ว <laughs> การันตีครับ มา
That's why he's the M V P. That's why he's the GOAT. The GOAT.
This right here is my favorite
科 学にできないことなんてないけど、
ever in the history of forever.
私。
I think about this every day.
ชื่นใจจริงๆ <laughs> คอมเมนต์หน้า คอมเมนต์หน้าหน่อย ถึงอาเกียจะงดงามขนาดไหน แต่ท่านเฮอร์ต้างดงามกว่าครับ <laughs> โอเค สวัสดี ขอบคุณที่มารับชมกันนะครับ ที่มากดกระชางนี่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ